องค์การสหประชาชาติ ประกาศรับรองให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันดินโลก เพื่อสดุดีพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ให้เป็นที่ประจักษ์ถึงพระวิสัยทัศน์และพระราชกรณียกิจเกี่ยวกับการพัฒนาและอนุรักษ์ทรัพยากรดินอย่างยั่งยืน กระทรวงมหาดไทยได้กำหนดหัวข้อการจัดกิจกรรมวันดินโลกภายใต้กระทรวงมหาดไทยว่า Sustainable Soil and Water for Better Life ดินดี น้ำดี ชีวีมีสุขอย่างยั่งยืน อำเภอเชียงของ ร่วมกับภาคีเครือข่ายพัฒนาทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนกิจกรรม Kick Off งานวันดินโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระทรวงมหาดไทย และได้ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันดังนี้ ข้าพเจ้าจะสืบสานศาสตร์พระราชา ตามแนวทางการพัฒนาพื้นที่ตามหลักอารยเกษตร เพื่อพัฒนาทรัพยากรดินและน้ำอย่างยั่งยืน ข้าพเจ้าจะรักษาความอุดมสมบูรณ์ของดินและน้ำ และสร้างระบบนิเวศที่สมดุลเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ในมิติการทำงาน บำบัดทุกข์ บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน และข้าพเจ้าจะต่อยอดขยายผลขับเคลื่อนภาคีเครือข่ายพลังแผ่นดินสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
การจัดกิจกรรมในวันเรื่องในวันดินโลกนะครับของอำเภอเชียงของเนี่ยโดยเรากำหนดประเด็นในการเรื่องของเรื่องของดินที่ดีน้ำที่พอเพียงน้ำที่ดีนะครับเราก็จะนำพาไปสู่ให้ชาวบ้านมีชีวิตที่ดีมีความชีวิตที่ มีความสุขพอเพียงมีเศรษฐกิจพอเพียงที่ดีนะครับเนื่องอันเนื่องจากว่าทั้งทั้งเรื่องของดินเรื่องของน้ำเนี่ยมันเป็นปัจจัยการผลิต ถ้าปัจจัยการผลิตที่ดีนะครับดินเราส่งเสริมให้มีการที่แบบว่าลดการใช้สารพิษต่างๆนะครับส่วนน้ำเนี่ยเราก็เตรียมการสำหรับเรื่องการใช้ให้เพียงพอในเรื่องในช่วงฤดูร้อนที่จะมาถึงนี่นะครับในอำเภอเชียงของเราก็พยายามที่จะ เรื่องกักกักเก็บน้ำเรื่องของการที่จะดูแลเรื่องคุณภาพน้ำการมีน้ำที่เพียงพอสำหรับอุปโภคบริโภคในปีที่จะถึงนี้นะครับอพอทั้งหมดมันดีเนี่ยมันเป็นปัจจัยการผลิตมันทำให้ชีวิตของการเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยมันก็ดีขึ้นเศรษฐกิจฐานล่างดีลดรายจ่ายสร้างรายได้ตรงนี้นะครับ ครับจากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับ ก็ส่งเสริมนโยบายที่เกี่ยวกับ Sustainable Soil and Water for Better Life นะครับ ดินดีน้ำดีชีวิตเป็นสุข อย่างยั่งยืนครับ